ครับ ตอนนี้ 1:10 น.แล้วนะครับ นักเรียนได้ยินเสียงครูชัดไหมครับ ตอนนี้
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดนะครับ
ได้ยินครับ
ครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ เนื่องจากเราเปิดเรียนมาได้ตอนนี้ก็คือสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ เปิดมาได้สัปดาห์ที่ 4 แล้วก็เขาจะมีการเก็บคะแนนนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะส่งคะแนนเก็บ 10 คะแนน เดี๋ยวครูนะครับ เริ่มจากตารางเรียนนะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเทอมนี้เรียนกี่วิชา เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอแป๊บนะครับ ครับ ตอนนี้เห็นหน้าจอไหมครับ เห็นตารางเรียนไหมครับ
เห็นครับ
ครับ ตารางเรียนของเรานะครับ ครับ ดูตารางเรียนนะครับ เริ่มจากวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเรียน 2 วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ลิงก์จะอยู่ใน Facebook แล้วก็งานนะครับ พวก Google Form ต่างๆนะครับ ตอนนี้สัปดาห์ที่ 4 ก็จะมี 4 ชั้น 4 ชิ้นนะครับ ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นวิทยาการคำนวณเป็นวิชาคอมนะครับ ของครูทัศพร วันอังคารก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะครับของครูณัฐวี ตอนบ่ายนะครับก็จะเป็นศิลปะ วันพุธนะครับจะเป็นภาษาไทยนะครับ ครูวชิรานี แล้วก็ตอนบ่ายวันพุธจะเป็นสุขศึกษากับครูวัฒนพงศ์นะครับ แล้วก็พละกับครูวรทาย วันพฤหัสจะหนักหน่อยนะครับนักเรียน พฤหัสจะต้องเรียนถึง 6 วิชานะครับ ตอนเช้าจะเป็นการนานาชีพนะครับ ครูประเสริฐนะครับ เปลี่ยนจากครูณภัสสรนะครับ เป็นครูประเสริฐใช้ลายเดิม แล้วก็วิชาไฟฟ้าก็เป็นครูวิชัยนะครับเหมือนเดิม ใช้ในลิงก์นะครับที่เป็น Google Site นะครับที่เป็นเว็บไซต์ตรงนั้นครับทำส่วนของวิชาครูสุจิตนะครับ วิชาถนอมอาหาร ตอนนี้เข้ากลุ่มนะครับ ครูที่สอนแจ้งว่ายังเข้าไม่ครบนะครับ เดี๋ยวใครยังเข้าไม่ครบนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้อีกรอบหนึ่ง เข้าไปส่งแล้วก็จะมีการเช็คชื่อบวกคะแนนนะครับ ส่วนงานรู้สึกว่าอาจารย์ค่อยลอกใส่กระดาษ แล้วก็ส่งนะครับ วิชาถนอมอาหารจะเพิ่มขึ้นมา ตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายจะเป็นสังคมครูสุทธินันท์ประวัติศาสตร์ครูไทยสมุทรเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือเศรษฐกิจพอเพียงของครูกชนันท์นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงก็เหมือนกัน ยังเข้ากลุ่มไม่ครบนะครับ เป็นวิชาใหม่2วิชา ก็คือถนอมอาหารกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็วันศุกร์จะเป็นของครูจริยานะวิชาอังกฤษ ครับส่วนวันเสาร์จะเป็นลูกเสือเนตรนารีชุมนุมแนะแนวนะครับตรงลูกเสือเนตรนารีตรงนี้ไม่บังคับนะครับใครจะทำก็ได้หรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับ ตัวที่ตัดไปก็คือวิชา IS ของเทอมหนึ่งจะไม่มีแล้วนะครับ ของเทอมนี้จะไม่มี IS จะเรียนเฉพาะวิทยาศาสตร์ตารางเรียนก็จะเป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตารางเรียนหรือว่ามีการปรับนะครับเดี๋ยวครูก็จะแจ้งในแชทห้องหรือว่าในไลน์อีกครั้งหนึ่ง ครับ ตรงตารางเรียนมีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ <coughs> ตารางเรียนมีใครสงสัยไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับนักเรียนเข้าตามนี้นะครับมันจะมีหลายกลุ่มหน่อยนะครับแต่ว่านักเรียนเช็คตามนี้นะครับแล้วก็พยายามทำส่งให้เสร็จภายใน1วัน อย่าปล่อยให้ค้างนะครับทำให้เสร็จแล้วก็ส่ง แต่ละวิชานะครับ เรื่องที่2ก็คือ ตอนนี้แชร์หน้าจอนะครับ จะเป็นรายชื่อตรงนี้นะครับ ตอนนี้มองเห็นรายชื่อไหมครับ ตอนนี้นักเรียนเห็นเป็นชื่อครับชื่อตรงนี้นะครับเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ครูส่งไป15คนครับ15คนนี้หมายความว่ายังไงดูช่องตรงนี้นะครับ3ชิ้นนะครับที่เรียนไป3สัปดาห์นักเรียนไม่เข้าเลย
เห็นครับ
ซึ่งวิชาวิทย์นะครับถือว่าน้อยนะครับ15บางวิชานะครับครูที่สอนแจ้งว่า30คนนะครับที่ไม่เข้า การที่เราไม่เข้านะครับหมายความว่าไงก็คือนักเรียนจะไม่มีคะแนนส่วนนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งไปที่วัดผลนะครับ ส่งไปที่งานวัดผลแล้วก็เพื่อสรุปอีกครั้งหนึ่งถ้าใครมีปัญหานะครับระบบดูแลช่วยเหลือก็จะไปที่บ้าน นะครับตรงส่วนนี้ ใครจะเริ่มใครยังไม่ทำนะครับเข้าไปทำให้เรียบร้อยนะครับเช็คแต่ละวิชา พยายามวางแผนนะครับ ตัวที่ย้ำที่สุดก็คือเรื่องของการส่งงานตรงนี้นะครับนักเรียน เราเข้ามาสัปดาห์ที่4แล้วนะครับ สัปดาห์ที่4หมายความว่าต้องมี4ชิ้นนะครับงานหรือว่า บางคนนะครับ เดี๋ยวมีครับ ครับเดี๋ยวต่อนะครับ อันนี้คือชื่อนะครับของคนอื่นนะครับก็เหมือนกันถ้าเข้าไปแล้วนะครับก็ นะครับเดี๋ยวตามเพื่อนนะครับ เรื่องการส่งงาน เดี๋ยวเรื่องส่งงานเดี๋ยวค่อยเน้นย้ำอีกรอบนะครับเรื่องที่3นะที่ครูจะพูดก็คือ ค่าเทอมนะครับ ค่าเทอมจะอยู่ในอัลบั้มตรงนี้นะครับของผู้ปกครองเข้าไปที่อัลบั้มนะครับของรายผู้ปกครอง ครับกดที่อัลบั้มปุ๊บจะเป็นอันแรกเลยนะครับ เข้าไปดูที่อัลบั้มแล้วก็ดูชื่อของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็เลื่อนหานะครับ หรือว่าผู้ปกครองก็สามารถเลื่อนนะครับ ดูให้ตรงชื่อนะครับ จากนั้นก็เซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกน QR code นะครับ ก็จะจ่ายตังค์นะครับ ค่าเทอมของเทอม2จะเป็น 1,950 บาทนะครับ เป็นค่าอะไรบ้างก็คือจะเป็นค่าของครูต่างชาตินะครับ ค่าครูเชี่ยวชาญ แล้วก็ค่าสอนคอมพิวเตอร์จ้างบุคลากรนะครับ รวม 1,950 บาทนะครับสำหรับเทอมแรกที่ยังไม่จ่าย บางคนยังไม่จ่าย 1,950 บาทเทอมแรกนะครับ ต้องจ่ายผ่านครูที่ปรึกษานะครับ ก็ตามเลขนี้นะครับบัญชี ครับโอนมาตามนี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ให้ถามครูที่ปรึกษาก่อนว่าค่าเทอมเทอมหนึ่งได้จ่ายไปหรือยัง หรือว่าเทอม2ตรงนี้ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้ถามย้ำอีกรอบนะครับก่อนที่จะโอน ส่วนคนที่โอนแล้วนะครับ อย่าลืมสลิปนะครับครูก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ดูในอัลบั้มแล้วก็เก็บไว้นะเพื่อเป็นหลักฐาน ถ้าได้ใบเสร็จจากการเงินนะครับครูก็จะเอามาลงให้ในกลุ่มนะครับ เรื่องค่าเทอมครับ ของครูมีแค่นี้นะครับ ครูไทยสมุทรมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีผู้ปกครองด้วย สวัสดีครูต้องด้วยนะครับ อาจารย์ต้องได้ยินผมไหมเอ่ย ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินครับ ได้ยินเสียงชัดอยู่ครับ
โอเคครับ คุณครูก็น่าจะมีเรื่องเดิมๆก็คือเหมือนกับครูต้อง ก็คือชื่อนักเรียนที่ไม่ส่งงาน นักเรียนที่ไม่ส่งงานนะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเลื่อนชั้นขึ้นไปม.3 แล้วอะถ้าคนไม่ส่งงานเนี่ยมันก็จะมีผลต่อไปเรียนม.4 แล้วก็เรียนขึ้นม.3 ด้วย ไปอยู่ในห้องที่ได้เกรดน้อย เราก็ไปอยู่ห้องเดิม ห้องเด็กที่ไม่เก่งเหมือนเดิม แล้วการที่ไปอยู่ที่ห้องไม่เก่งเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดีกับเรานะลูก มันมีแต่จะดึงความรู้เราต่ำลงไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าห้องต้นๆเนี่ย คนเก่งเนี่ยเขาก็จะไปของเขาไป แต่คนไม่เก่งเนี่ยเขาก็จะอยู่กับที่ ให้นักเรียนเลือกเอานะครับ ว่าจะอยู่ห้องต้น หรือว่าจะไปอยู่ห้องปลายๆไปอยู่กับเพื่อนที่มีเกรดดีๆ แล้วให้เพื่อนดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้คือเน้นย้ำนะลูก เพราะหนึ่งเราไม่ได้สอบ สอบที่เน้นหนักมาก ส่งงานเนี่ยถ้าส่งงานครบ เราก็ได้คะแนนแล้ว นะครับลูกคุณครูอยากให้พวกเราส่งคะแนน คือเข้าเรียนทุกวิชาส่งคะแนนทุกวิชา ก็พอแล้ว ส่วนไปสอบเนี่ย ขอให้เราทำเต็มที่ นะครับพอเลื่อนขึ้นม.3 เนี่ยเราค่อยไปอยู่ห้องปลายๆแล้วเวลาเราไปสอบเข้าม.4 นะ มันก็จะเข้าง่ายนะครับลูกถ้าโรงเรียนอื่นเห็นเกรดเราอ่ะ อันนี้คุณครูเน้นย้ำนะครับ อาจารย์ก็มีแค่นี้นะลูก คุณต้องมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ของครูเพิ่มเติมก็คือห้องเรานะครับครูตอนนี้เพิ่งโฮมรูมมาแรกนะครับ จากที่เปิดมาก็คือชื่นชมนะครับเทอมที่ผ่านมานะครับ ห้อง2/2มี 4.00 นะครับ อยู่1คนก็คือ ชื่อ อะไรครับ มีเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวครูโดยชื่อ มงคลใช่ไหมครับ มงคลจะได้ 4.0 อยู่1คน แล้วก็ที่2ของห้องก็ 3.9 นะครับ ก็คือจตุรพัฒน์ นะครับ ที่เห็น2คนนี้ที่ครูยกตัวอย่างนะ เพราะว่า เหมือนจตุรพัฒน์นะครับ ตอนที่เขาอยู่ห้อง1/2นะครับ ก็คะแนนก็ไม่ขาดนี้นะครับ แต่พอเป็นออนไลน์ปุ๊บเขามีความรับผิดชอบ นักเรียนอย่าคิดว่าการเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือแค่ส่งนะครับ ส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้แล้วก็ได้เกรด1นะครับ มันไม่ใช่ การที่เราส่งนะครับ อย่างน้อยก็คือการเรียนออนไลน์นะครับ มันจะวัด1ก็คือถ้าเราส่งครบก็ได้ความรับผิดชอบไป ตัวนี้ก็จะเอามาช่วยในการบวกคะแนนของนักเรียนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราส่งแล้วก็ถูกผิดนะครับ เหมือนวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนกันที่ครูเห็นนะครับ มันเต็ม10แบบนี้นะครับ นักเรียนส่งมาปุ๊บได้5คะแนน ทั้งที่ครูบอกว่าให้ทำซ้ำ2รอบได้ แต่นักเรียนก็ไม่ทำนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้คะแนนเราลดลง พยายามดูนะวิชาไหนที่เราสามารถปรับคะแนนได้ ทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับนักเรียน ส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์ก็ให้แจ้งนะครับ ให้ผู้ปกครองแจ้งหรือว่านักเรียนแจ้งนะครับ ครูก็จะไปแจ้งกับครูที่สอน ครับ สัปดาห์นี้นะครับ น่าจะได้รายชื่อคนที่ไม่ส่งนะครับ ส่วนคนที่ ส่งครบแล้วนะครับ ก็ให้รักษาต่อไปนะครับ เพราะห้องเราก็ถือว่าเกรดนะครับ ถามว่าโอเคไหมนะครับ มี3กว่าอยู่เกือบ10คนอยู่นะครับ ที่ได้3กว่า ซึ่งถามว่าตรงนี้ดีไหมก็คือดีนะครับ เทอมหน้านะครับ ถ้าโรงเรียนเปิดนะครับ ตอนม.3 นักเรียนก็จะมีโอกาสได้เลื่อนชั้นเหมือนที่ครูไทยสมุทรพูดนะครับ อาจจะได้เลื่อนชั้นแล้วก็เลื่อนห้องขึ้นมานะครับ ส่วนคนที่ยัง เขาเรียกอะไรยังไม่ส่งหรือว่าไม่กระตือรือร้นนะครับ ก็พยายามทำให้เรียบร้อยส่งให้ครบตามที่กำหนดนะครับ ครับของครูมีแค่นี้นะครับย้ำเรื่องการส่งงานนะครับส่งให้ตามกำหนด แล้วก็เข้าเรียนเช็คชื่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครมีสงสัยนะครับมีปัญหาสงสัยก็ถามครูนะครับได้ทั้งครูต้องแล้วก็ครูไทยสมุทรนะครับได้เหมือนกันทักมาถามได้เลยนะครับ ส่วนผู้ปกครองนะครับที่เข้ามานะครับถ้านักเรียนมีปัญหาหรือว่ามีอะไรจะปรึกษานะครับก็เชิญปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยกันนะครับส่วนเรื่องการ onsite นะครับ onsite ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับที่จะเปิด นะครับก็คือโรงเรียนได้ เชิญเขาเรียกกรรมการเข้ามาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ให้ผ่านนะครับ ต้องรอจังหวัดอนุมัติถ้าเมื่อไหร่ที่เขา อนุมัตินะครับเราก็จะได้เปิด ครับต้องรอข่าวต่อไปนะครับแต่ระหว่างนี้ก็คือต้องออนไลน์ยาวไปนะครับนักเรียน ครับของครูมีแค่นี้ครับ
นักเรียนมีอะไรจะซักถามไหมครับลูก
มีใครสงสัยหรือว่าจะถามครูไหมครับ มีไหมครับ ใครที่มีปัญหา หรือว่าสงสัยตรงไหนมีไหมครับ ครับถ้าไม่มีเดี๋ยวให้พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เรียนต่อนะครับนักเรียนเข้าเรียนตรงเวลา ครับเดี๋ยวกดออกได้เลยนะครับนักเรียน
โอเคครับนักเรียนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับลูก